สวัสดีสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะ และคลิปนี้ครับเรามาอยู่กับการเปิดแพ็ค Player of the Week นะ ซึ่ง เอ่อ เอ่อแพ็คแพ็คในสัปดาห์นี้เนี่ยผมต้องเปิดนะ คือ อยากได้นะครับหลายๆตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์มาเน่หรือว่าเดวิด De gea นี่คือแบบตัวหลักเลยนะครับ ส่วนสามตัวล่างนี่ไม่อยากได้นะ คือไม่ต้องการนะครับ ไม่ต้องมานะ โดยเฉพาะเนย์มาร์เนี่ยโอ้โห เป็นตัวที่แบบอยากได้มากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีตัว standard นะ แต่ว่า มันเล่นได้เฉพาะเออในทีมที่เป็น position game นะครับ เออ แต่ไอเวอร์ชันนี้เนี่ยมันเล่นได้ทุกสไตล์ไงเออผมก็เลยอยากจะได้นะ แล้วก็บวกกับเนย์มาร์มันได้ skill เพิ่มด้วยนะครับ มาเน่ก็เหมือนกันนะ มาเน่ก็ได้ skill เพิ่มเหมือนกันนะครับ De gea ก็อยากได้เหมือนกันนะ อยากได้มากด้วยนะครับ เพราะว่านั่นแหละทีมเป็นสไตล์มันเล่นได้ได้ทุกได้ทุกเป็นสไตล์นะเออ ก็เลยอยากจะได้นะครับ ก็ค่าพลังเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ ก็ดีพอๆกับแพ็คเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับสำหรับเอ่อ De gea เวอร์ชันนี้นะ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเล่นดูเหมือนกันนะครับสำหรับโอฮิมเซนนะ ก็อยากจะลองเหมือนกันนะ ถ้าได้ก็ดีนะครับ แต่สามตัวล่างเนี่ยไม่ต้องการนะ ไม่ต้องมานะ ขอร้องนะ เดี๋ยวเรามา test ดวงก่อนก็แล้วกันนะด้วยการเปิดของฟรีไปก่อนนะครับ มาดูกันว่า ดวงเราจะดีหรือเปล่านะ มา เป็นยังไง ลุ้นลีกก่อนเลยครับจังหวะนี้ มา ลีกเอิง come on มาเปล่า ลีกเอิงฝรั่งเศส เฮ้ย โอเคครับ มาครับห้าดาว อย่าบอกนะว่า มาตัวแรกเลยหรือ หรือยัง ไม่ใช่ครับ <laughs> โอ้โห มา โอ้โห หลอกครับ หลอกให้ดีใจนะ โอ้โห ลีกเอิงมาแล้วก็ห้าดาวด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ใช่นะ แหม่เสียดายนะครับ อุตส่าห์ลงดีใจนะนึกว่าจะได้นะแม่ ขอดู stat ก่อนก็แล้วกันนะ ตัวนี้น่าจะดีอยู่นะครับ เป็นตัวบนๆเลยนะ ตัวนี้นะ ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะ play style เป็น full back finisher เหรอ ไม่เคยเจอนะครับสไตล์นี้นะ เออ ค่าพลัง โอ้โห ก็ เอ้ย ดูดีนะครับ ดูดีนะ ค่าพลัง ก็ อุ้ย ใช้ได้นะ กระโดดแปดสิบแปดเลยเหรอ ถือว่าเยอะมากครับ stamina แปดสิบห้า นะ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ skill ก็ประมาณนี้เนาะ skill ส่งนะครับ ส่วนมากนะ ก็จะเป็น skill ส่งบอลนะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวให้ทีหลังนะสำหรับตัวนี้นะครับ ดวงเราก็ค่อนข้างดีนะครับ เออ ของฟรีเราได้ดีมากนะ มาดูกัน ร้อยทองแรก เราจะเป็นยังไง ลีกเอิง มาอีกครั้งได้ไหม เมื่อกี้มาแล้ว ขอร้องแหละ มาอีกสักครั้งจะเป็นอะไรไปนะ ไม่ลีกเอิงก็ได้นะ ไม่ต้องมีลีกก็ได้นะครับ เอออิตาลีเหรอสามดาวด้วย ถามจริงใครวะเนี่ย ใครอ่ะ กองหลังเหรอ ใครวะไม่รู้จักชื่อครับ โอ้โหนึกว่าตัวอินเตอร์มาไม่ใช่นะครับใครวะ ดีดี้อ่ะอ่านไว้อย่างนี้นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะผมไม่รู้จักนะครับ แหมร้อยทองแรกครับโดนหนักมากเลยนะ โอ้โหมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่มานะครับตัวล่างๆนะจะร้องไห้นะครับ <laughs> จะร้องไห้ ร้อยทองต่อมาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ ขอลองสูตรนิดหนึ่งครับกดเข้าไปหนึ่งทีนะเนมา ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ come on ลิกเอิง ขึ้นมาอีกสักทีได้ไหมถ้าลิกเอิงขึ้นมานี่ก็ชัวร์เลยนะได้เนมาจะชัวร์นะครับ ลีกอะไร Japan เจลีกถามจริงเหรอได้ตัวสุดท้ายเลยเหรอ แม่งเอ้ยโอ้โหเหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่จะมีใครโชคร้ายยิ่งกว่าผมอีกไหมเนี่ยถามจริงโอ้โหได้ตัวสุดท้ายนะ เนกนะเหรอเนนากะเหรอ เป็นตัวเจลีกเหรอไม่รู้จักด้วยนะประเด็นน่ะเออ แหม ตัวต่อไปเนี่ยผมเดาเลยครับอเล็กแน่นอนนะ <laughs> ดูจากทรงแล้วอเล็กน่าจะมานะครับจังหวะนี้นะ ร้อยทองสุดท้ายมันน่าจะรอดนะครับอเล็กน่าจะโผล่มาแล้วครับจังหวะนี้นะ มาร้อยทองสุดท้ายของฉัน ขอดีๆหน่อยเถอะ come on เนมามานี่ De gea สักตัว นะรอบสุดท้ายแล้วขอสักตัวหนึ่ง ลีกอะไร อังกฤษครับ เออโอ้โหนึกว่าห้าดาวโอ้โหสี่ดาวนะ เนลสันครับผมโอเคอย่างน้อยก็ได้ตัวที่รู้จักเลย <laughs> โอเคครับอย่างน้อยก็ได้ตัวที่รู้จักนะ ไม่ได้สักตัวเลยตัวที่หวังนะครับสามตัวบนไม่ได้เลยไม่ได้เลยได้ใกล้เคียงที่สุดก็นั่นแหละตัวนั้นตัวเดียวครับตัวแรกเลยนะ ขอดู stat หน่อยสิฮึมันจะเป็นยังไง สี่ดาวเลยนะ เป็น Prolific Winger นะครับเป็นตัวริมเส้นเนาะ เฮ้ยการครองบอลแจ่มอยู่นะแปดสิบเจ็ดนะครับ โอ้ย speed ต้นแปดสิบเจ็ดเลยเหรอก็น่าจะจิ๊ดจ๊าดอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วน skill โอ้ยมี super sub ด้วยนะก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับน่าเล่นอยู่นะโอเคเดี๋ยว เราจะมารีวิวที่หลังนะครับสำหรับเอ่อเนลสันนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ผิดหวังนะครับผิดหวังมากนะแล้วก็ พลิกล็อกมากนะครับมันพีคมากนะ เสียไปตั้งสามร้อยทองนะครับแต่ว่าได้ดีสุดคือของฟรีนะคือแบบ อะไรวะ <laughs> โอ้โหของฟรีดันดีที่สุดครับคุณผู้ชม ผมนี่โอ้โหอยากจะร้องไห้นะครับ เฮ้ยเสียไปตั้งสามร้อยทองนะไม่ได้ตัวที่หวังสักตัวนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ ก็ใครได้ตัวดีๆก็มาแชร์กันได้นะครับ ว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะสำหรับผมตัวนี้ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะ อุตส่าห์เสียไปตั้งสามร้อยทองเลยครับแหม